บอกพี่เบาเกลี้ยงนะว่าตอนนี้ค่ะการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านอาหารส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็
อืม ครับ
ไล่ๆทีก็ทำกันค่ะเช่นเดียวกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการมอบนโยบายหลังจากที่ฐานได้เข้ารับตำแหน่งนะคะว่างจะผลักดันจังหวัดสุราษฎร์ธานีสู่มรดกโลกและการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวผ่านผ่านในเรื่องของอาหารรวมทางจัดโครงการเดินสายรับฟังปัญหาประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานประชุมนะคะและการมอบนโยบายหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นครั้งแรกเลยค่ะหลังจากที่ท่านเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะหัวหน้าส่วนราชการเข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ
ครับผู้ว่าเกเล่งไว้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกำและก็ที่สำคัญคือกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างล้นพ้นหาที่สุดมิได้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความตั้งใจนะครับจะผลักดันจังหวัดสุราษฎร์ธานีสู่มรดกโลกนะครับผลักดันด้านอาหารนะครับเพื่อนำอาหารมาส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวสร้างรายได้เศรษฐกิจให้ชุมชนที่สำคัญครับผู้ว่าจะลงพื้นที่ทั้งสิบเก้าอำเภอนะครับเพื่อรับฟังปัญหานะครับหน้าของส่วนของพี่น้องประชาชนและก็นำส่วนราชการเนี่ยลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาครับพี่น้องประชาชนด้วยโดยทั้งสิบเก้าอำเภอที่ท่านผู้ว่าจะลงเนี่ยนะครับก็จะนอนค้างหนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับเพื่อรับทราบปัญหาแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อื ม อืมนี่ท่านรับตำแหน่งไหมท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ทันทีเลยนะคะ
อืมครับ